เวลาฉันมีแฟนฉันก็มีความสุขนะไม่ฉันไม่ได้มีเป็นคนมีความทุกข์นะ
อืม
ฉันเป็นคนมีความสุขเวลามีแฟนน่ะ
อืม
แล้วแล้วมันจะทุกข์ได้ยังไงล่ะ
แล้วมันมีทุกข์บ้างไหมคำถาม
ไม่มีมีแต่เจ็บบางครั้งแต่ความทุกข์ไม่มี
<laughs>
ทุกข์ไม่เคยมีเลย
คือเวลาทุกข์เนี่ย มันอาจจะไม่ได้คือเราอาจจะไม่ได้ไปมีความยึดมั่นถือมั่นในตัวบุคคลนั้นหรือเปล่า
อาจารย์เบียร์ฉันถามอาถามจริงๆจังๆนะฉันน่ะมีแฟนอยู่แล้วทำไมฉันใจฉันน่ะ ชอบไปหลงรักคนนี้คนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใจมันล่านไงเขา
แม่แล้วทำยังไงแล้วแฟนแม่รู้แล้วเนี่ย
ไม่รู้
เขาดูไลฟ์สดหรือเปล่า
เขาเขานึกว่าเป็นการแสดง
อ๋อ
ไม่อาจารย์ฉันถามหน่อยสิมันมันเกิดจากกรรมอะไรเพราะว่าจริงๆแฟนฉันก็ดีมากฉันก็รักแฟนฉันมากนะแต่ทำไมเวลาเห็นใครแล้วจิตใจมันแวบไปหมดเลย เหมือนเห็นอาจารย์เบียร์เมื่อกี้ฉันก็แวบไปหมดเลยเหมือนกัน
โอ้ยรักกูไว้สักคนเถอะนะ โอ้ยนี่
ไม่ไม่คือคือ